ราคาทองคำยังคงแกว่งตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดเช้าวันนี้ปรับราคากันไป 4 รอบ สุทธิแล้วลงมา 500 บาทต่อบาททองคำล่าสุดขายออกทองคำแท่งอยู่ที่ 60,000 กับ 950 บาทครับทิศทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับ
ซึ่ง
ย่อลงมาจนหลายคนบอกว่าเริ่มจะเสียวละ
ใช่ค่ะ เริ่มกังวลใจนะคะ เปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลงแล้วหรือยังนะคะ พูดคุยกันกับคุณเบญจมามาอินค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion International ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเบนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแพนสวัสดีค่ะคุณแชร์ค่ะ
หลายคนผมเห็นเริ่มจะโพสต์โซเชียลกันแล้วนะครับ ว่าเอ๊ะกลัวติดดอยทองคำรอบนี้หรือเปล่านะครับ เราแนะนำกันยังไงดีครับ
ก็ต้องบอกว่าการปรับฐานรอบนี้นะคะเราก็ยังประเมินว่าเป็นการปรับฐานเพื่อขึ้นต่อในระยะยาวนะคะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจที่ทองคำจะมีการปรับฐานลงมาบ้างโดยรวมแล้วค่ะทองคำเนี่ยมีการอ่อนตัวลงมาส่วนหนึ่งคือปัจจัยพื้นฐานนะคะที่ทำให้ทองคำร่วงลงจากการที่คุณพาวเวลนะคะระบุไว้ว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาดูเหมือนว่ายังไม่แน่นอนนะคะปัจจัยนี้เองเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าขึ้นแล้วก็กดดันทองคำบวกรวมกับการเจรจาทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐที่มันราบรื่นมากขึ้นนะคะก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ในแง่ของทางเทคนิคนะคะระยะยาวทองคำยังเป็นทิศทางขาขึ้นระยะสั้นทองคำเกิดการปรับฐานซึ่งการปรับฐานในรอบนี้อาจจะกินระยะเวลาหลายสัปดาห์นะคะเพราะว่าถ้าเราย้อนไปดูกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าทองคำปรับตัวขึ้นแรงในช่วงประมาณ3เดือนนะคะนี่ราคาปรับฐานประมาณ2สัปดาห์เองเพราะฉะนั้นโดยรวมเรายังมองเช่นเดิมว่าการปรับฐานนี้เป็น healthy correction นักลงทุนที่สะสมทองเอาไว้เยอะๆอาจจะใจตุ้มๆต่อมๆนิดนึงนะคะแต่ก็ถือว่าทองคำเนี่ยสามารถถือต่อได้ในระยะยาวเพราะว่าเทรนด์ระยะยาวยังไม่เปลี่ยนแต่ใครที่ไม่มีทองคำอยู่ในมือนะคะ การปรับฐานในรอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสในการสะสมซื้อในการ buy on dip ค่ะ
ค่ะ ในกรณีของคนที่ลงทุนระยะสั้นช่วงนี้เนี่ยนะคะ หรือว่าเก็งกำไร ต้องมีจุด cut loss หรือว่ามีกลยุทธ์พิเศษมากกว่าคนที่ซื้อสะสมระยะยาวไหมคะ
แน่นอนค่ะระยะสั้นด้วยทองคำเนี่ยอยู่ในช่วงของการปรับฐานดังนั้นเนี่ยใครที่มีการซื้อไว้ในระยะสั้นอยากให้จับตาดูแนวรับบริเวณ 3,887 US dollar per ounce นะคะซึ่งเป็นโลเดิมของทองคำค่ะถ้าทองคำไทยก็จะอยู่ราวๆประมาณ 60,000 ถึง 59,800 บาทต่อบาททองคำนะคะตัวนี้เนี่ยถ้าใครรับความเสี่ยงได้น้อยและราคาทองคำมีการหลุดลงมาก็อาจจะมีการ stop loss ออกไปก่อนนะคะเพื่อถอยจุดซื้อลงมาซึ่งเราประเมินค่ะว่าต่อให้หลุด 3,887 เนี่ยการปรับฐานของทองคำตราบใดที่ยืนเหนือ 3,409 ก็ยังเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อนะคะแต่ว่าแนวรับถัดไปเราไม่ได้มองถึง 3,409 นะคะจุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อใหม่หรือว่านักลงทุนระยะกลางระยะยาวที่รอซื้ออยู่นะคะกรณีหลุด 3,887 อาจจะรอรับบริเวณ 3,845 US dollar per ounce หรือระดับราคาประมาณ 9,000 บาทต่อบาททองคำค่ะจุดนั้นก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจกลับกันถ้าหากว่าทองคำมีการ rebound กลับนะคะแล้วไม่สามารถผ่านบริเวณ 4,000 ถึง 4,029 US dollar per ounce หรือประมาณ 61,800 ถึง 62,200 เนี่ยจุดนี้ใครที่อยาก take profit ระยะสั้นก็สามารถทำได้และถ้าหากว่าทะลุไปยืนเหนือ 4,029 ได้อย่างแข็งแกร่งนะคะเชื่อว่าทิศทางทองคำเนี่ยจะกลับมาเป็นบวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าปรับฐานรอบนี้ไม่ได้มองว่าต้องกลัวต้องเสียวยังไงหาตังค์ซื้อเพิ่มอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่เบนครับ
เรายังประเมินแบบนั้นนะคะเพราะว่าถ้าเราไปมองปัจจัยพื้นฐานอื่นๆนะคะก็ยังมองว่ายังมีปัจจัยหลายๆปัจจัยที่ยังคงหนุนราคาทองคำอยู่โดยเฉพาะแรงซื้อที่เข้ามาในตลาดทองคำในหลายๆมิตินะคะถ้าเราไปดูเนี่ยรายงานจาก World Gold Council ก็จะ บ่งชี้ชัดเจนว่าแรงซื้อจากธนาคารก็ยังค่อนข้างแรงนะคะอย่าง3ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารกลางทั่วโลกซื้อประมาณ634น่าจะจบปีนี้ประมาณ900ถึง950ตัน ETF ทองก็ยังซื้อทองคำต่อเนื่องถึงแม้ว่าระยะนี้จะมีการขายออกมาบ้างนะคะแต่โดยรวมแล้วก็ยังมี Fund Flow ไหลเข้ามาเฉพาะไตรมาส3ไตรมาสเดียวก็ประมาณ222ตันนะคะความต้องการการลงทุนในแง่ของทองคำแท่งแล้วก็เหรียญทองก็ยังเหนือระดับประมาณ300ตันต่อไตรมาสซึ่งถือว่าเป็นไตรมาสที่4ติดต่อกันแล้วที่แรงซื้อทองคำแท่งแล้วก็เหรียญทองสูงเหนือ300ตันเพราะฉะนั้นแรงซื้อปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้ยังคงอยู่ค่ะเพียงแต่ว่าปัจจัยทางเทคนิคนะคะรวมถึงความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการ take profit ค่ะ
ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แนวรับสำคัญนะครับ 3,887 เหรียญนะครับ ถึง 3,845 เหรียญ ถ้าเป็น ตีเป็นเงินบาทบ้านเรา 59,000 บาทจุดนั้น
ค่ะนะคะก็เป็นจุดที่ทองคำเคยฝ่าขึ้นมานะคะเคยเป็นแนวต้านตอนนี้ก็กลับมาเป็นแนวรับนะคะ